วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปทะเล
ไปไหนนะ
ไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลหาดตะโละกาโปร์จังหวัดปัตตานี เย้ ตายายสอนหลานมาแล้ว
นี่ครับ
อ่าขอบคุณครับ เอ๊ะนี่แต่ละคนใส่กางเกงคู่ใจมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนไม่ลืมอยู่แล้ว
เออไหนไหน
อ่านี่
โอ้โห แล้วคนนี้ล่ะ
ใช้แล้วไม่น้าไม่จุงแล้วไม่ออกก็ใช้ผ้าอ้อมมาใช่ไหมล่ะก้าว
เออ
อ่า
แลไม่ออกเลยเนี่ยแต่ว่าใส่มาจริงๆใช่ไหม
ให้ไม่ออก ใช้มาจริง
มันบางใส่สบายพร้อมเที่ยวนะเก้า
เออพร้อมเที่ยวแล้วเหรอพร้อมยัง
เออ พร้อม
พร้อม
งั้นวัยรุ่นเขาใจร้อนครับ ขึ้นรถกันเลยดีกว่า
เอ
อ่าไป
อ่า
อ
ขึ้นรถ
ไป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  เวลาตายายออกไปข้างนอกนะครับก้าวก็จะเตรียมพวกไม้เท้า ร่ม น้ำ ผลไม้นิดหน่อย มีเก้าอี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขายืนกันนานๆไม่ค่อยได้แล้ว ก็ต้องเตรียมเก้าอี้ติดไว้ แล้วก็ปกติเนี่ยก็จะเตรียมไลฟ์ลี่ติดรถไว้ด้วยครับ เพื่อความอุ่นใจตลอดทั้งวันครับ ไปกันครับ ครั้งสุดท้ายที่ไปทะเลเนี่ยเมื่อไหร่กันครับ
สิบกว่าปีเลยนะ
สามโล เออสิบกว่าปีแล้ว นั่งรถเครื่องนั่งไถ่กันมาจ้ะ
รถเครื่องให้ให้เสริมนางทาย
จะเล่นน้ำทะเลได้ไหมวันนี้
ถ้าว่าไม่ออกก็ไม่เล่น
เนี่ยเดี๋ยวลงไปเลย
อายุมากแล้วคลื่นมันที่ปัดลง ไปกลางทะเลใช่
แล้วคิดว่าอายุขนาดนี้ยังเที่ยวไหวไหมครับ
ไวไว
อีแต่ถ้าลูกร้านผ้าเลยถ้าไม่ค่อยผ้าไปไม่ไหวแล้วแต่ว่ามันก็กังวลเหมือนกันแหละเป็นถูกว่าเวลาไปเที่ยวแล้วก็
อืม
เข้าห้องน้ำก็ห้องน้ำก็ไม่รู้อยู่ไหน
กันไม่อยู่มันที่ออกที่กลางทาง
แต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรามีตัวช่วยคู่ใจนะพ่อแก้วนะ
ใช่ไลรี่
เรา ไรรี่
ของอะไรนะ
ไรรี่
ไลรี่
และตอนนี้เราก็ถึงทะเลกันแล้วครับ เย้ ไปไปเที่ยวกันนะ ไปลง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  วันนี้ดีใจไหมครับได้มาทะเลอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจมากดีใจมาก
ดีใจ
เป็นไงมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมาก
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเย็นสบาย
เหนื่อยไหม
มันเหนื่อยธรรมดาของตาแก้ว
ไม่ไม่เหนื่อยสบาย
<laughs> พ่อแก้วแม่เสริม
อืม
ตอนนี้เก้าหิวมากเลยอ่ะ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหมครับ
น่าก็ดีเหมือนกันนะไป
ไปไป
เนาะ
ไปไป
อ่า
ไปไปดีกว่าไป โอ้อาหารเต็มโต๊ะเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ปลาจระเม็ด
อืม
ราพริก
ผัดกะเพราปลาหมึก
อ๋อ
ไข่เจียว
ครับ
น้ำพริกผักจิ้ม
เออโอ้โห กินหมดไหมเนี่ย
หมดมาเจอตั้งที่จัดให้เต็มเลย
เออ
ใช่
ลุยกันเลย
มามามา
เลย
ร้านมากินกัน
เยี่ยม ไหนขอถามความรู้สึกเลยครับ วันนี้ใส่ผ้าอ้อมแบบกางเกงออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง
สบายมากครับ
อืม
แต่ความรู้สึกจริงๆงั้นบางที่ก็ลืมเหมือนกันว่ามีผ้าอ้อมอยู่
อืม
โอ้โห นี่ตอบจริงๆเลยนะ
ใช
เออความจริ่ง
ใช้มาแล้วกัน ไม่ร้อนไม่อึดอัด
มันไม่รัดถึงว่าคนตัวอ้วนตัวใหญ่ก็
ใช่ เอวก็ไม่รัด
อยู่สบายอยู่สบาย
อืม
บายบายไม่เตียวซึมไม่เตียวเลอะเทอะนะ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่กำลังลังเลอยู่พ่อแก้วแม่เสริมอยากจะบอกเขาว่ายังไงดีครับ
บอกเขาว่าไม่ต้องกลัวให้ลองนะแต่ว่าไม่ลองเราไม่รู้เราลองก่อนแต่ก็เราได้สบายไปไหนไม่ต้องเกี่ยวกังวลเรื่องห้องน้ำ
อืม ไม่เป็นภาระของลูกๆหลานๆด้วย
พูดพูดเป็นภาษายาวีได้ไหมพ่อแก้ว พูดภาษายาวีได้ไหม
อะไรล่ะพูดกัน
เอ่อขายดีมาก
ขายดีไหมขายดีไหมอ่ะเอาเลย
จริงอ่ะ
อยู่ว่าไปกันเนาะ
อ่าเก่งจัง
<laughs>
อุ้ยอย่าตบมืออ่ะ
อ่า
ก่อนนึง บาเก อีโกบาเกกับปมหาลากอ
Bagian yo
ได้
<laughs> ฝากร้านหน่อยครับชื่อร้านอะไรเอ่ย
มาซีตอเจมะค่ะ
อ่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่แถวตะละกาโปค่ะเลยจะไป
อ่า
แถวรีสอร์ทค่ะ
ครับอร่อยมากบ๊ายบายขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ อยู่ว่า
นี่กูลากับพ่อ
อ๋อนี่กุลาตุมิ
<laughs> ตาแก้วนานๆได้ออกจากบ้านทีนะครับคุยไปทั่ว นี่แหละความสุขของเขา โอ้เดินแข็งแรงดีเชียว ไปกลับบ้าน กลับบ้านนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
<laughs> คุยอะไรกับแม่ค้า
ให้ก็บอกกดไลค์กดแชร์
เออกดไลค์กดแชร์อะไร
กับไลค์ของตายายสอนหลาน
<laughs>
หาเจอแล้ว
หาเจอแล้วเหรออืมขายเก่งมากครับ หมดสภาพแล้วครับผม คิดบ้างไหมว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยแปดสิบเก้าสิบแล้วอะวันนี้เราจะได้เห็นทะเลอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะ ไม่นึกแล้วนึกว่าเอ๊ะไม่ได้ไปเลยแล้วแต่เล่นั้น นึกว่าไปไม่ไหวเลยแล้ว
เห็นชายหาดในรอบสิบปีได้อะแหละ
เล่เล่ไปสุดลูกตาเล่แต่เล่
อืมคิดว่าคงไม่ได้ไปเลยเบอร์เดินก็ไม่ค่อยไหว
เดี๋ยวอีไปเที่ยวในในละอีเป็นผ้ารากับคนเถผ้าลาวโร
ใช่
ถ้าวันนี้ไม่ได้ใช้ผ้าอ้อมกางเกงไล่รีบไปนี่ เอ๊ะไม่รู้พันปลือแล้วห้องน้ำก็ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่เราใช้ไปแล้วกัน ไม่ต้องกังวลแม่เติม
ไม่ไม่ต้องกังวลแล้ว
อืมตอนแรกเราใช้กางเกงเข้าไป ก็ไม่มั่นใจกันกลัวคนอื่นเห็นว่าไอ้ตัวนั้นใช้ไอ้ไรที่พองบองแล้วถ้ามันจะย่อยๆอยู่นั่น แต่อันที่จริงไม่เรียบดีเนี่ยเหมือนเราใช้กางเกงใน
มันบางสบายแล่ก็ไม่รู้เลย
ใช่เลย
ถือว่าไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบายสอบผ่านใช่ไหมครับ
ผ่านเลย
แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่คิดว่าใส่แล้วจะตุงซึมแล้วก็อึดอัดเนี่ยก็ไม่เป็นแบบที่คิดใช่ไหมครับ
ใช
โชค่เลย
ใช่
พอดีตอนนี้ก็ หนึ่งสารีไปวัดไปทำบุญไปนู่นไปนี่ก็ท้าไปคลองเลยนั่งในรถในไรก็ไม่ต้องเตียวลงตำทางเลย
อืม ครับ
ไปวัดก็ไม่ต้องเตียวหาห้องน้ำเลย
ไป เข้าสังคมกับเพื่อนไปกินน้ำชาหรือว่าไปไหนกัน ไม่เป็นห่วงไอ้ที่นี่
อีก้าว
อืม
ก้าวนี่พ่อกินข้าวเอ็มเอ็มเหลวเช้าห้องนอนนี่อีขอไปงีบสักทีตีนี้
โอ้
เราก็เหมือนกันแหละ
ถ้างั้นก่อนไปนะครับบอกละร้านอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับตายายสอนหลานด้วยนะหลานนะ
นั้นไปแล้วนะครับบ๊ายบายไปไปนอนกันดีกว่า
บ๊ายบาย ไปไปไป